คนเราเหมือนกับสะพานเนี่ย ขึ้นมามาแล้วก็ลง ตรงกลางก็กำลังแข็งแรง กำลังดีตรงกลางเนี่ย
ครับ
พอไปก็อ่อนลงอ่อนลง คนเราก็เหมือนกัน สูงแล้วก็ต่ำ สูงแล้วก็ต่ำ
ครับ
ก็จุดก็ตาย
ต้องลงสะพานทุกคนนะปู่นะ
อดไม่ตายแล้วคนเราอะ หอยยังไม่มีตีนไม่มือยังหากินได้หอยอะ
อืม
มีปาก
ครับ
หากินได้ คนเราอดตายหายาก ไม่ได้เจ็บได้ไข้นะหาตายให้เกินนะ
ครับ